สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มาเดินเที่ยวเซ็นทรัลค่ะ ดูหน้า ลบสีออกจากหน้าแล้วนะคะ เหลือแต่หน้าสดนะคะพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้เดินหลงทาง ตอนนี้ เริ่มนึกภาพออกแล้วนะคะ นี้จะเดินกลับค่ะ พี่น้องชมบรรยากาศเด้อ ร้านขายมือถือนะคะพี่น้อง ชั้นนี้เป็นร้านขายมือถือ มีทุกอย่างมีทุกยี่ห้อนะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นต้นคริสต์มาสเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงแล้ว Merry Christmas นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ว้าวผู้เบารอแท้ ยืนยิ้มให้เราด้วย Hello Goodbye Hello Good night ไปแล้วนะผู้บ่าว เดี๋ยวมาเยี่ยมวันหน้านะจ๊ะ เดินมานี่ก็หลงอีกแล้วพี่น้อง จะไปทางไหนล่ะเนี่ย รองเท้ายังลอยเราอยู่พี่น้อง สงสัยเราจะได้ไปซื้อรองเท้าจริงๆด้วย ลงไปซื้อรองเท้าแลนกันนะ เดี๋ยวเดินลงไปซื้อรองเท้าก่อน เขาจัดบูธนะคะพี่น้อง น่าจะได้สักคู่หนึ่ง พระเจ้าใกล้สิปิดแล้ว ตอนนี้2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าเนาะ พระเจ้าลงลิฟต์ เฮาสิลงลิฟต์นำเพิ่นบ่ฮะ สิลงคือสิลงบันไดเลื่อน เอาลงบันไดเลื่อนก็ได้ดอก เบิ่งทรงสิได้ยืนท่าไหม <laughs>
เสียใจอยู่ แอบแรง
เอาไป โอ้ย ร้านค้านะคะ อุ้ยเรามาเซ็นทรัลแล้วเราจะไม่พลาดนะคะ ซื้อซาลาเปา ซาลาเปาวราพร เดี๋ยวเราไปดูรองเท้าก่อนซาลาเปาอย่าเพิ่งหมดนะ อยู่ตรงไหนล่ะบูธเมื่อกี้ ไปดูบูธรองเท้าก่อนนะคะ อันนี้เป็น ท็อปนะคะ ซื้อร้านอาหาร อาหารสด แล้วก็ ผักผลไม้ค่ะ ขออนุญาตเด้อนะคะ อุ้ยพี่น้อง เชอรี่ โอ้ยมาแมนสตรอเบอรี่ โอ้ยจะแมนเชยเนาะ เอิ่นซื้อก็ยังบ่ถืออยู่ อ้ายทุเรียนทอด ไปดูรองเท้าก่อน ยี่ห้อไหนล่ะ ใส่ดี เซลล์ลดกี่บาทพี่น้อง อันนี้ของผู้ชายตัวนี้
ตอนแรกจะบอกพี่เก๋ได้เลย ไม่เอาเมื่อกี้ผมลองบอก HR ยังไม่ตอบว่ากะว่าปล่อยเลย HR จะตอบตอนไหนจะไปบอกพี่เก๋ตอนไหนว่าผมลาไม่รู้
900
ไม่ใช่พนักงานประจำพี่เก๋
เซลล์900 600ใส่ดีไหมเนี่ยพี่น้อง
ไม่รู้กูไม่รู้ด้วยเขาไม่สนเหตุผลกูก็จะไม่บอกอะไรเขาทั้งนั้นกูบอกเหตุผลก็ที่
ใส่วิ่ง
HR แค่นั้น
ไม่ใช่ใส่วิ่งแล้วล่ะใส่ออกงานเลยนะ
เพราะว่าคนหาเครดิตกูเป็นพี่เก๋จริง ไอ้คนที่หางานให้ผมตอนนี้ยังไม่ใช่พี่เก๋พี่เก๋ไม่มี การทำงานผม
นี่ของผู้ชายใส่
ไปดูไอ้
สไตล์ผู้หญิงอยู่ไหนคะสไตล์ผู้หญิง
นู่นหน่อย ไอ้
สไตล์ผู้หญิง
เราผู้หญิงอยู่ด้านนี้ครับพี่
แค่นั้นเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไซส์36 36ถึง37นี่แหละ
36 36มันจะเหลือแค่
ลดเท่าไหร่ลดกี่เปอร์เซ็นต์
ลด50%ครับถึงวันที่ 10
อืม อืม
แต่บางทีก็ไม่มีไซส์แล้วครับ36จะเหลืออยู่
อืม เดี๋ยวพี่เดินดูก่อนนะ อาดิเดสก็มีพี่น้อง อาดิเดสใส่ดีไหม ใส่วิ่ง จะมาดูเอาไว้ใส่วิ่งพี่ นี่ไงใส่วิ่งรองเท้าประมาณเนี้ย สีสดสวย คือสีสวยดีแท้สีนี่ไหมคือมากแท้ฮะ ใส่แลนไหม เนาะ คู่นี้เท่าไหร่คะเนี่ย น้อง นี่เท่าไหร่คะ น้องดูให้พี่หน่อยลด
เท่าไหร่อ่ะพี่ ไม่ได้ลด ได้ลดแล้ว
เท่าไหร่จ๊ะ
7,000
ฮะ
7,000
โอ้นี่ลดแล้ว7,000
มันไม่ได้ลดมันลด น้อย
อ๋อลดน้อย เออเอาไว้ก่อนเพราะพี่ใส่แค่ อ่ะเดี๋ยวไปเดินดูก่อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่วงการชมรองเท้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาชมรองเท้าอีกครั้ง